ต่อไปจะเป็นจักรยานประเภทภูเขา ซึ่งจักรยานประเภทนี้จะมีความสนุกสนานตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เพราะว่าผู้ขับขี่ต้องเจอกับอุปสรรคที่ท้าทายมากมาย บนเส้นทางที่ลาดชัน เส้นทางภูเขาที่มีพื้นที่แตกต่าง โดยเฉพาะสภาพถนนที่ไม่อาจคาดเดาได้เลย ดังนั้นทักษะต่อไปนี้จึงมีความสำคัญสำหรับผู้ที่จะเป็นนักกีฬาจักรยานภูเขา จักรยานภูเขาแบ่งเป็น2ประเภท คือ 1. แบบ Cross Country 2. แบบ Downhill ทักษะในการขี่จักรยานภูเขาทั้งสองแบบ มีลักษณะที่คล้ายคลึงกัน แต่จะแตกต่างกันตรงที่รูปแบบของตัวรถจักรยาน ซึ่งจักรยานแบบดาวฮิลจะขี่ค่อนข้างง่ายกว่า ทักษะสำคัญที่นักกีฬาจักรยานภูเขาต้องฝึกฝนมีดังต่อไปนี้ 1. การขี่จักรยานตามเส้นทางบังคับ ที่สำคัญที่สุดคือการ balance ตัว หรือการทรงตัวในขณะที่รถเคลื่อนที่ไปด้วย การเลี้ยงน้ำหนักตัวต้องทำได้ทั้งซ้ายและขวา 2. การขี่จักรยานลงทางลาดชัน ลักษณะการนั่ง ให้เลื่อนก้นมาอยู่ที่หลังเบาะนั่ง แล้วย่อตัวลงมาอยู่เหนือล้อหลัง ถ่ายน้ำหนักตัวมาด้านหลังตามความชัน หากต้องการให้จักรยานช้าลง ให้ใช้เฉพาะเบรกหลังเท่านั้น 3. การขี่จักรยานเลี้ยวซ้าย ขวา ซิกแซก การเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานี้จะเหมือนกับการขี่จักรยานลงทางลาดชัน คือทิ้งน้ำหนักตัวไปข้างหลัง เวลานั่ง ก้นจะนั่งไม่ติดเบาะ สำหรับช่วงการเลี้ยวซ้าย ลูกบันไดซ้ายจะยกขึ้น ส่วนการเลี้ยวขวา ลูกบันไดขวาจะยกขึ้นเช่นเดียวกัน 4. การขี่จักรยานถ่วงน้ำหนัก และเลี้ยงตัวในระหว่างขี่จักรยาน มีลักษณะดังนี้คือ นักจักรยานต้องกางขาออกเล็กน้อย แขนต้องตึง และน้ำหนักตัวต้องทิ้งอยู่ด้านหลัง 5. การใช้เบรกระหว่างการขี่จักรยาน การเบรกรถจักรยานควรจะเบรกเป็นช่วงๆ โดยจะไม่เบรกแบบเบรกล้อตาย ควรหลีกเลี่ยงการเบรกล้อหน้า เพราะจะทำให้รถคว่ำได้ 6. การขี่ข้ามอุปสรรค แบ่งได้2อย่างคือ การกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง และการขี่ผ่านสิ่งกีดขวาง การกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง เมื่อตัดสินใจว่าจะกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางข้างหน้า ให้นั่งอยู่บนเบาะนั่ง และเร่งความเร็วให้เพียงพอกับระยะการลอยตัวข้ามสิ่งกีดขวาง การกะระยะเพื่อการยกรถเป็นสิ่งสำคัญ เพราะหากยกรถขึ้นก่อน อาจจะลอยตัวไม่พ้นสิ่งกีดขวาง ก่อนกระโดดให้ยืนบนบันได งอเข่า ออกแรงกดน้ำหนักทั้งที่มือและเท้า เพื่อเพิ่มกำลังอัดให้ยาง สามารถส่งให้ลอยได้สูงขึ้น จากนั้นให้สปริงตัวขึ้นจากรถ พร้อมกับดึงแฮนด์ ดึงเท้าขึ้น โดยวางฝ่าเท้าให้อยู่บนบันได เพื่อเพิ่มแรงยกให้มากที่สุด การขี่ผ่านสิ่งกีดขวาง เมื่อขี่จักรยานมาใกล้สิ่งกีดขวางให้ปรับเกียร์ต่ำและลดความเร็ว พยายามให้ล้อหน้าทำมุม 90 องศากับสิ่งกีดขวางเพื่อป้องกันไม่ให้ล้อลื่นไปตามพื้นผิวของสิ่งกีดขวาง แต่อย่าข้ามสิ่งกีดขวางที่มีขนาดสูงกว่าระยะจากพื้นถึงใบจาน หากไม่แน่ใจให้ยกจักรยานข้ามไป 7. อุปกรณ์และเครื่องป้องกันที่ใช้ในการแข่งขันมีดังนี้ หมวกกันกระแทกจะช่วยปกป้องศีรษะ ใบหน้าและดวงตาจากกิ่งไม้ที่ห้อยระย้าตามทาง การล้มเพราะสะดุดรากไม้ หิน หรือลื่น จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ การสวมใส่หมวกกันกระแทกต้องให้ขอบหน้าหมวกอยู่กึ่งกลางหน้าผาก ปรับให้พอดีสายรัด ไม่หลวมหรือแน่นเกินไป แว่นกันลม จะช่วยปกป้องดวงตาจากกิ่งไม้ เศษหิน ฝุ่น และแมลง ในระหว่างที่ขับขี่ รวมถึงแสงแดดและรังสี UV ด้วย ชุดป้องกันจะช่วยป้องกันกระดูกสันหลัง ก้น หัวไหล่ และกระดูกคล้องแขน ซึ่งนักกีฬาจักรยานภูเขาควรจะใส่เพื่อปกป้องอันตรายจากอุบัติเหตุ สำหรับถุงมือของนักกีฬาจักรยาน ใส่ไว้เพื่อให้กระชับ ป้องกันเหงื่อ นอกจากนั้นเวลาล้มจะเป็นตัวป้องกันและลดแรงกระแทกในระหว่างการขับขี่กางเกง อนุโลมให้ใส่กางเกงอะไรก็ได้ แล้วแต่นักกีฬาจะถนัดเพื่อความสะดวกสบาย สนับแข้ง ป้องกันหัวเข่ากับหน้าแข้ง รองเท้า ขึ้นอยู่กับสภาพสนาม แต่รองเท้าที่มีล็อกจะควบคุมง่ายกว่า เพราะว่าเข่าต้องหนีบ เท้าจะช่วยได้มาก ถ้าสนามมีโคลนมาก รองเท้าแบบล็อกจะแย่มาก เพราะโคลนจะเข้าไปติดด้านใต้รองเท้า ทำให้ล็อกไม่ได้ ในการขี่จักรยานนั้นไม่ว่าจะเป็นประเภทถนน ประเภทลู่ หรือประเภทภูเขาก็ตาม หัวใจสำคัญในการฝึกนั้น จะต้องมีการฝึกซ้อมอย่างมุ่งมั่นและสม่ำเสมอ รวมทั้งต้องมีทักษะที่ถูกต้อง ดังที่ผู้เชี่ยวชาญได้กล่าวมาแล้วว่า ในการขี่จักรยานนั้น เราต้องมีทั้งความแข็งแรง แข็งแกร่ง ทรหดอดทน ใจต้องสู้ และกระหายสู่ความสำเร็จ ดังนั้น นักปั่นน่องเหล็กในอนาคต จึงต้องพยายามฝึกฝนกันต่อไป เพื่อชัยชนะในวันข้างหน้า
I don't know why, it doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind, I designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day, the clock takes life away. It's so unreal. Didn't look out below. Watch the time go right out the window. Trying to hold on to didn't even know I wasted it all just to watch you go. I kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to me will eventually be a memory of a time when I tried so hard
and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter.
One thing, I don't know why, it doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind, I designed this rhyme to remind myself how I tried so hard. In spite of the way you were mocking me, acting like I was part of your property. Remembering all the times you fought with me, I'm surprised it got so. Things aren't the way they were before. You wouldn't even recognize me anymore. Not that you knew me back then, but it all comes back to me in the end. You kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to me will eventually be a memory of a time when I tried so
hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I put my trust in you, pushed as far as I can go. For all this, there's only one thing you should know. I've put my trust in you, pushed as far as I can go.